เยอะนะครับ มันก็เลยเวลามันกัดขึ้นหน้ามันจะน่ากลัวครับแต่ถามว่ามาถ้าเลี้ยงนานนะ มันฉลาดจริงๆนะครับมันฉลาดมากดูเนี่ย มันฉลาดแล้วรักเจ้าของมาก นี่นะลูกชาย
ตอนนี้มาแวะมากินร้านกาแฟ แห่งหนึ่งตรงนครนายกเป็นร้านเล็กๆมองดูภายนอกเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ นี่ติดถนนเลยครับ พอเดินเข้ามาเอ้าใช้ได้เหมือนกันนะ ชื่อร้านกาแฟว่า inner บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับ ดูสิเป็นบ้านไม้ เดี๋ยวเดินไปดูตรงนี้นะครับ เก๋จัง เห็นไหม ตรงนี้ก็เป็น นั่งร่มรื่นและมีสระบัวด้วย ตา มองด้วยมองด้วย นี่ครับ เอ้ยลมเย็นจังเลยตรงนี้ใช้ได้นะครับโอ้โหมีสระบัวมีบ่อปลาด้วย แล้วก็มองเห็น ซิ่งจังเว้ย จะซิ่งไปไหน โอ้ โหดี ที่ไม่เข้ามาก็ไม่ได้เห็นเลยนะครับเนี่ย ใช้ได้อยู่นะ เฮ้ยบรรยากาศดีว่ะ งงเลย นี่ครับสระบัว ใช้ได้เลยโหต้น ไอ้ต้นมงต้นไม้นี่เต็มไปหมดเลยนี่บ้านเขาก็ปลูกเห็นไหมครับ ใบไม้นี่ ก็ ปิดบังหลังคาเลย ตรงเนี้ยผมว่าน่าจะทำให้ไม่ร้อน อย่างเงี้ยเชื่อเถอะ อย่างเงี้ยจะทำให้ไม่ร้อนแน่นอน เห็นไหม โอ้โห ฟินอะ เฮ้ยแหลมเลยแหลมเลย เนี่ย
จับที่ลูกค้าหมดเลย
บรรยากาศดีมากๆอันนี้ห้องอะไรเอ่ยอ๋อเดินเข้ามาในห้องนี้ ปึ๊บผ่านประตู ขออนุญาตถ่ายนะครับ
เชิญค่ะ
นี่
ปรุงหรือเปล่า
ฮะ
ใส่น้ำผึ้งไหม
ไม่ปรุง มันกินกาแฟมันต้องกินอย่างนี้ได้ประโยชน์กว่าเยอะ <laughs> เอา ติด น้ำตาลมาสักซองก็ดีนะ
เอ้ยไม่ขมค่ะกาแฟที่ร้าน
เอาเหรอ
ทำได้เลยเพราะว่าตัวเองกินน่ะก็แบบเนี้ย
ครับ เออ
กินแบบนี้เลยรับรองถ้าตัวเองกินถ้าคนขายกินไม่ได้อ่ะก็ไม่ขายให้ลูกค้าแน่
เอา ครับ อ๋อพี่ก็กินดำเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ผมบอกให้เขากินดำนะมันเป็นประโยชน์เขาไม่กิน
หันกินอันนี้ ตัวเนี้ยอาจจะแรงไปเริ่มจากดริปค่ะ เริ่มจากกาแฟดริปดริปจะเบาๆแล้วเป็นรสผลไม้
อืม อ๋อ เอา
หรือคั่วกลางคั่วอะไรเนี่ยคาเฟอีนมันจะไม่ได้ต่างกันเลย
อ่า
ไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ แต่รสชาติความเข้มของมันนะคะ ถ้าเป็นกาแฟดริปอ่ะมันจะเป็นส่วนใหญ่เราจะใช้กาแฟคั่วอ่อน
อ่า
แล้วเราก็จะเน้นรสชาติของผลไม้
อ๋อ คือคั่วด้วยไฟอ่อน
คั่ว อ่า คั่วไม่เยอะคั่วไม่นาน
ๆอืมไม่เข้มไม่เข้มอันนี้ไม่เข้ม
บอกว่าคั่วไม่นาน คั่วกลางเข้มอันนี้แค่กลางเข้มแต่ไม่ได้เข้ม
อืม ถ้าคั่วนานมันก็จะเข้ม
ถ้าคั่วนานมันก็จะไหม้
ไม่
กินแล้วก็เหมือนกับเรากินน้ำล้างกากกาแฟ
อืม
แต่อย่างเงี้ยยังเป็นกาแฟอยู่
อันนี้ไม่เข้มมันลังดี เดี๋ยว
หวาน
แต่ก่อนน่ะ
ถ้าประมาณนี้จะได้กาแฟหวาน
อืม
กาแฟที่ร้านอะหวานไม่ปรุงเลยก็หวาน
ใช่